กระชากสิแตรนี่ นี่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 
หาย
ยัง
หาย
ยัง
หาย
อาโรสวัสดีค่ะ ทุกคนครับโอ้ยสามหลังจากที่บูมทำคลิปดูสิวเซียนไปนะครับแล้วบอกว่าขออะไรที่มันง่ายๆกว่านี้หน่อยเพราะอันนั้นมาดูน่ากลัวไปวันนี้บูมก็เลยจะมาลอกสิวเซียนแบบธรรมดาธรรมดาแบบง่ายๆแล้วกันเพราะว่าตัวเนี้ยใช้ประจำอยู่แล้วนะครับถ้าทุกคนหวังว่าจะติก็อาจจะไม่มีข้อติเท่าไหร่เพราะว่าบูมใช้อยู่แล้วแค่จะมาใช้ให้ดูก็คือนี่เป็น Cathy doll นะครับจะเป็น Cathy doll ทุกตัวเลยนะครับบูมจะชอบซื้อมาเก็บเก็บไว้ทุกคนก็จะมีสามตัวก็คือตัวนี้จะเป็นถ่านหินนี่ตัวนี้จะเป็นแผ่นแปะสิวเซียนที่เราเห็นกันทั่วๆไปเลยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Cathy doll เป็นโคลนสีดำนะครับก็คือจะเป็นแบบโคลนพอกได้ทั้งหน้าเลยลอกลอกขนที่หน้าด้วยนะครับเพราะว่าเวลาหน้าเราไม่มีคงมีขนอย่างเงี้ยทุกคนมันจะทำให้แต่งหน้าติดทนด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Cathy doll โคลนขาวนะครับตัวนี้เป็น white clay ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกคนซื้อมาจากเซเว่นล้วนๆเลยเซเว่นใกล้บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านสรรพคุณให้ฟังเป็นแผ่นลอกสิวเซียนและสิ่งสกปรกบนผิวบริเวณจมูกนะครับตัวนี้จะมีแร่ธาตุก็คือถ่านหิน
ช่วยดูดซับความมันสิ่งสกปรกบนผิวอย่างหมดจดช่วยกระชับรูขุมขนยังช่วยลดความมันส่วนเกินที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวใหม่
ก็คือตัวเนี้ยหลักๆเลยนอกจากลอกสิวเซียนแล้วก็จะช่วยดูดความมันด้วยนะครับบูมจะใช้ตัวเนี้ยเป็นประจำเพราะว่าหนึ่งมันเป็นแผ่นมันง่ายดีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งของบูมที่บูมจะใช้นะครับก็คือเป็นตัวนี้เป็นโคลนลอกสิวเซียน
ช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนผิวหน้าและรูขุมขนนะครับจะเป็นมาร์คโคลนดำทำให้ผิวสะอาดไร้สิวนะครับแล้วก็พร้อมทั้งกระชับรูขุมขนลดสิวอุดตันควบคุมความมันใช้ได้ทุกสภาพผิว
ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับได้ปริมาณที่แบบห้ากรัมนะครับพอกได้ทั้งหน้าเลยนะตัวนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นมาร์คโคลนขาวมันคล้ายๆกันแต่มันจะแตกต่างก็คือตัวนี้มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวมากกว่านะครับถ้าใครต้องการที่จะแบบว่าลอกผิวเก่าพวกหนังกระพงหนังกำพร้าเงี้ยก็ใช้ตัวนี้นะครับทุกคนตัวนี้จะเน้นแบบกระชับรูขุมขนพวกความมันพวกสิวอุดตันอะไรเงี้ยทุกคนคล้ายๆกันเลยการใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ว่าคุณสมบัติต่างกันนิดเดียวมาทุกคนมาเราจะมาลอกสิวเซียนกันนะครับเดี๋ยวบูมจะแปะแผ่นนี้ก่อนก็ก่อนอื่นนี่ต้มน้ำร้อนมาแล้วนะครับเหมือนเดิมทุกคนลอกสิวเซียนเราต้องมีน้ำร้อนนะหลายๆคนบอกว่าพี่ขาต้มมาเราแค่แบบเอาผ้าขนหนูคลุมแล้วก็เอาหน้าอังแค่นั้นก็พอนะครับแต่ว่าบูมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการไม่เปิดรูขุมขนเพียงพอทุกคนบูมก็เลยจะใช้สูตรเดิมนะครับใช้เป็นสำลีตัวนี้ชุบน้ำร้อนนะครับแล้วก็แปะไปเหมือนเดิมนะครับก่อนแปะอันเนี้ยให้เอาแบบน้ำอะแปะแปะจมูกตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับทุกคนให้มันมีความแบบฉ่ำๆหน่อยเพราะว่าแผ่นลอกตัวเนี้ยต้องใช้ความแบบเปียกจากน้ำนิดนึงนะจะให้ดูสิวเซียนที่จมูกบูมนะครับเห็นปะนี่ นี่แล้วก็แปะลงไปเลยนะครับ เครูดตับร่องจมูกอะไรอย่างงี้ออกไปเลยนะ โอเค นี่ทุกคนง่ายมากนะครับแค่เปิดรูขุมขนทำให้จมูกเปียกแล้วก็แปะลงไปเลยนะครับทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือจนกว่าเรารู้สึกว่าแผ่นเนี่ยมันแข็งมันแห้งแล้วอะไรประมาณนี้ก็ค่อยลอกออกนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวบูมจะมาโคลนตัวนี้ด้วยไปพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่าโคลนตัวนี้จุดประสงค์ก็คือบูมจะใช้ลอกขนที่หน้าตามขนอ่อนๆแล้วก็พวกสิวเสี้ยนสิวอุดตันบริเวณหน้าแก้มเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะครับมันจะช่วยทำให้แบบว่าลดการเกิดสิวด้วยนะทุกคนแล้วก็ทาลงไปที่หน้าเลยนะครับทาให้หมดเลยนะให้มันแบบหนาๆอย่างเงี้ยทุกคนมันจะได้แบบสะใจนิดนึงนะครับ
อะไร
หุยมันเข้มมากทุกคนนี่คือบูมทายังไม่ยังไม่ได้แบบครบรอบเลยเนาะ แต่นี่
ตกใจ
จะบอกว่าทาไปอ่ะโคนเขาอ่ะได้หนึ่งรอบพอดีเลยมันเป็นหนึ่งรอบที่ไม่ใช่หนึ่งรอบบางๆนะมันเป็นหนึ่งรอบหนาๆได้เห็นให้ดูได้นี่แบบโคนแบบไม่เห็นสีผิวเลยอ่ะแบบโคตรตึบนะครับก็รอเวลาจนกว่าโคนจะแห้งอ่ะถ้าโคนแห้งแล้วเราค่อยมาลอกออกพร้อมกันทีเดียวเลยทั้งจมูกแล้วก็หน้านะครับเดี๋ยวจะมาของโบทต่อก็คือของโบทเนี่ยทุกคนจะใช้เป็นสูตรสีขาวนะครับคือสูตรเนี้ยมันจะลอกผิวหนังที่ตายแล้วผลัดพวกเซลล์ผิวเก่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านางไม่เคยบำรุงไม่เคยขัดไม่เคยสครับใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญคือเขาจะให้เรื่องความชุ่มชื่นด้วยก็เหมือนเป็นการบำรุงผิวหน้านางไปในตัวนะครับทุกคนประมาณนี้ และก็ หมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
คนลุก
เฮ้ย นี่ทุกคนของโบ๊ทนะครับเสร็จแล้วเห็นปะของโบ๊ทจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับจะบอกว่าเท่าที่ผมรู้สึกนะลักษณะเนื้อโคลนคือคนละแบบกันเลยอันนี้จะมีความแบบว่าเข้มเข้มนืดนืดคล้ายๆแบบสลามมากกว่าส่วนอันนี้จะแบบมีความเหลวความไหลมากกว่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารอดูอีกทีหลังจากที่โคลนทั้งสองคนเนี่ยแห้งแล้วนะครับทั้งของบูมและของโบ๊ทเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่หน้าขาวมากเป็นหน้าขาวกับหน้าดำโอเคเจอกันตอนลอกเสร็จนะครับทุกคน
A few moments later.
ทุกคนเสร็จแล้วนะครับแค่นั้นเราจะมาลอกกันเลยเดี๋ยวเราจะเซาะนี้ก่อนทุกคนนี่เซาะตรงขอบขอบนี่เพื่อที่จะเวลาเราลอกเราจะได้แบบดึงพืชขึ้นไปอย่างนี้นะครับค่อยๆเซาะขอบก่อนนี่อืม
อุ้ยสิวออกเยอะมากเลยอ่ะ
หุย อือหือ <laughs> บูเนาะ นี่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  อุ้ย <laughs> ทุกคนจะให้ดูนี่ตรงนี้ สิวแบบสิวตรงคางอ่ะซึ่งมันไม่เคยออกเลยนะใช้อะไรลอกก็คือไม่ออกจำได้ไหมว่าที่บูมใช้เครื่องดูดสิวอ่ะมันยังไม่ออกเลยทุกคนแต่ดูดินี่สิวตรงคางหลุดออกมาเป็นตอเลยอ่ะอืม ตรงเนี้ยอันนี้บูมถ่ายรูปไว้นะครับจะบอกว่าขนเล็กๆแล้วก็สิวอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูที่หน้าเต็มเลยนะครับเนี่ยหลุดออกมาแบบออกหมดเลยแล้วตอนนี้จะบอกว่ารู้สึกว่ารูปไปอ่ะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเนียนมากหลุดจริงหลุดจังมากนะครับแล้วก็นี่ให้ดู <laughs> นี่คือผมถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บนะซอฟไปเลยสำหรับเจอไอตัวดูดสิวอันละพันหกแล้วเจ็บขนาดนั้นมาแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวบุญจะลอกที่จมูกต่อนะครับก็ลอกส่วนขึ้นอย่างนี้นะ หุยทุกคนสิวเยอะมากดูดิ นี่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  ดูดิ ดูจมูก ดูความเนียนที่จมูก ดู ทุกคนเทียบกับเมื่อกี้ตอนที่ก่อนลอกนะครับทุกคนลองเทียบกันได้เลยนะ จะบอกว่าดีมากมาลอกของโบ๊ทอยากรู้
หาย
ยัง
หาย
ยัง
หาย หาย
เป็นไร บ้า
หายหาย
เจ็บปะ อันเนี้ยมันมันคนละ feel กับอันนี้เลยนะ อันของบูมมันจะเป็น feel แบบแข็งแข็งตึงๆเหนียวกว่านึบกว่า แต่อันเนี้ยมัน feel แบบเบาๆอ่ะ แต่ก็มีการแบบลอกออกมาได้เนี่ย มันไม่ได้ดูแบบว่าแรงหรือถึงขนาดแบบตัวสีดำของบูมเลยนะครับ นี่คือแผ่นของโบ๊ทนะครับ ไม่รู้ว่าถ่ายรูปจะเห็นไหมเนี่ย แต่ว่ามันมีขนอ่อนๆหลุดออกมาเหมือนกันทุกคน แต่แค่ตัวเนี้ยมันจะแบบว่าดูเบากว่า ดูแบบ soft ๆนิ่มๆ ลักษณะเนื้อของเขาจะเป็นแบบเห็นปะนิ่มๆดึงๆ เนื้อครีมจะแบบคนละแบบ แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบ เห็นปะกรอบกรอบแข็งแข็งหน่อยจะมีความแบบว่ากระชากสิวได้มากกว่า โอเค ทุกคนสำหรับที่ลอกสิวเสี้ยนสามตัวนี้นะครับของ Cathy doll ก็จะมีโคนขาวตัวเนี้ยลอกเซลล์ผิวที่ตายแล้วก็แล้วก็ทำให้ผิวรอชุ่มชื้นนะครับก็คือเขาจะเน้นลอกอะไรที่มันอยู่แบบชั้นนอกอะทุกคนต้องการแบบคล้ายๆเหมือนผลัดเซลล์ผิวแนะนำตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสีดำนี้นะครับถ้าใครต้องการที่แบบว่ากระชากแบบลึกๆจากชั้นในของผิวนะครับก็คือโคนดำตัวนี้ทุกคนทั้งสองอันเนี้ยขนาดห้ากรัมราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทแค่ยี่สิบบาททุกคนลองไปใช้ดูอยากให้ลองดูจริงๆว่าความรู้สึกอะคือผิวแบบลื่นไปเลยเพราะว่าเหมือนแบบว่าขนที่หน้าเราอะทุกคนเคยเห็นไหมแบบเขาจะพยายามลอกขนสครับขนแว็กขนอะไรเงี้ยคือตัวเนี้ยใช้ได้หาง่ายด้วยทำเองได้ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือที่ลอกสิวเซียนที่จมูกเป็นแบบแผ่นไม่เหมือนใครเลยก็คือสิบสองบาทมีหนึ่งแผ่นนะใช้ลอกสิวเซียนบริเวณจมูกเงี้ยแนะนำว่าก่อนลอกให้เปิดรูขุมขนแบบบุ๋มก่อนเอาน้ำแปะๆนิดนึงให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็เอาแผ่นเนี้ยแปะทับลงไปนะครับทิ้งไว้จนรู้สึกว่าแข็งตัวแห้งแล้วค่อยดึงออกนะครับดูสิวเซียนที่หลุดออกมาทุกคนไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทรมานใจด้วยไม่ต้องแบบว่ามีรอยดงรอยแดงด้วยแล้วออกมาเรารู้สึกว่าเออหน้าขาวด้วยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บุญด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรครีมอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองอะไรแปลกๆนะครับหรือจะคอมเมนต์พูดคุยถึงตัว Cathy doll ตัวนี้ก็ได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายดิ <laughs> หน้าใสมากดูดิทุกคนให้ดูหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งคือชอบมากดูดิ ดูสิวดูความเนียนดูความแบบอืมโอเคทุกคนหน้าพร้อมแบบรับการบำรุงแล้ว